บิ๊กเสือเลย
ผู้ว่าแห่งเสือเจียงเสือเลย
ก็คือ ปิดพิธีปิดนี่ทำอย่างยิ่งใหญ่อลังการครับแต่ว่าเจ้าภาพ
ครับ
ก็ได้เหรียญทองมาพอสมควรแต่เจ้าเหรียญเนี่ยเป็นสุพรรณ
สุพรรณบุรีได้เจ้าเหรียญทองแล้วได้ไป104เหรียญทองเป็นหนที่4ของเขาแล้วนะ
ใช่ ครับ
แล้วพิธีปิดครั้งนี้เนี่ยโอ้โหแต่ว่านครสวรรค์เนี่ยวันสุดท้ายดีนะ
อืม
แซงขึ้นมา
ครับ
เป็นอันดับ3อ่ะ นะแซงเบียดชลบุรีนี่เป็นพิธีปิดครับ
นี่ก็ มี จุดเปล่งคุณค่าพลังกีฬาแห่งศักดิ์ศรี
ครับ
ส่งมอบใจตราตรึงจิตมิตรไมตรี
ครับ
นครสวรรค์เกมเรืองระวีกีฬาไทย
ดูให้ดีนะครับบางทีก็เป็นเปิดมาก็ดีนะครับบางทียัดไส้มาปิดกับเปิดให้ดูเหมือนกันนะ
ของปีที่แล้วก็มี นี่ครับนี่ดังมากพวกแห่สิงโตพวกแปะยิ้มเนี่ย
นี่สิง เจิดสิงโตแปะยิ้มข้างหน้าเนี่ยแปะยิ้มนะฮะ
ครับ
นี่เป็นนางงามที่เชิญป้ายแต่ละจังหวัดเนี่ย
อืม อืม
เข้าสู่สนามแล้วก็ขึ้นสู่ยอดเสา
ครับ
แต่งตัวสวยนะ
อ่า
คือทางนครสวรรค์นี่เขาจะมีเชื้อจีนเยอะหน่อย
เหรอ
จะมีสิงโตมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ครึ่งหนังยีบังโสตึงตึงหนัว
มีสิงโตมีน้ำเต้า <laughs> มีปูมีปลา
เอาเหรอนั่น
ครบหมดแล้ว
เอาเหรอ นี่ใครครับ
นี่เป็นมัสคอตของเขา
อ๋ออุ๊ยได้คือว่าบิ๊กเสือครับ
บิ๊กเสือครับ
ท่านบอกเลยว่าคิดอะไรไม่ออกให้บอกบิ๊กเสือ
ครับผม
ส่วนเรื่องส่งไปให้บิ๊กตั๋ว
เนี่ยรองยืนอยู่ครบหมดเลย
บิ๊กตั๋วบอกว่า เหลือเท่าเดิม
นะเดี๋ยวจะบอกให้
อ้าว
แล้วก็ปีหน้าเนี่ย
ทำไม คืออย่างนี้
ครับ
มติครม.เนี่ย เดิมเนี่ย2 ปี
โอ้นี่คุณกอบการใช่ไหมฮะ
ครั้ง ไม่ใช่ครับนี่น้องคุณกอบการครับ
ฮะ
กอบแก้ว นะฮะ
นี่โอ้นี่พี่อุ๊ดเดินถือธงเข้ามาเลยฮะ
โอ้โหพี่อู๊ดเนี่ยตอนนี้โง่เฮงดีขึ้นเป็นลำดับ
มาเลยเป็นนายกสมาคมกีฬานะ
นะฮะคุณพินโยนิโรธ ตอนนี้ก็ไปโบกกันก่อนเพราะว่ายังเจ้าภาพยังไม่ได้อยู่เดี๋ยวรอเจ้าภาพหาไม่ยากหรอกถ้ามันไม่ได้จริงเดี๋ยวยะลาบ้านลีหมิง
ครับ คือจะไปโทษสงขลาไม่ได้นะเพราะสงขลาเขาเตรียมไว้
นะฮะ
2 ปีหน้านะ
นี่รองตรูนณัฐวุฒิเรืองเวชดูแลเรื่องกีฬาความเป็นเลิศนะครับ
ลองตรูน นี่ก็ต้องส่งให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยรับไปก่อน
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เจ้าภาพยังไม่มี
ฮะ
นะฮะ
ครับผมโบกโอ้โหโบกเกือบโดนหน้าท่านผู้ว่าเลยครับ
ก็ไปหาเจ้าภาพทีดี แหมท่านผู้ว่าเดินมาอีกนิดเดียวโดนแน่นอน
แต่ว่ารับต่อถ้าว่าก็โบกต่อครับ
โบกไหมฮะนี่ท่านผู้ว่าเนี่ยท่านมีพื้นที่ท่านรู้
โบกสิครับ โบกครับ
เกือบไปโดนลองตูนแล้วครับพี่อีกนิดนึงครับพี่
ลองรุดอยู่หลังยิ้มเลยแล้วส่งให้ลองรุดลองรุดก็โบกต่อครับ
เลย ลองตูนโบกอีก
อ้าวลองตูนโบก
นะฮะ
นะฮะ
โบกไหมฮะ
โบกสิ
จะโบกป่ะฮะ
โบก
โบกทำไมก็โบกแค่2 คนพอแล้ว
ไม่พอครับ
โอ้นี่ลองตูนเป็น โบกอย่างนี้นี่โบกแบบพวกแรลลี่เลยอะ
โอ้นี่ค่ารองค่า ลองรถไหนลองรถมาป่ะ
โอ้โหโบกกับโบกแรลลี่เลยอะ
นี่พลุนี่ไม่กล้าจุดเยอะครับเดี๋ยวระเบิดมาที่สุพรรณ
ลองตนเป็นเนี่ย จะบ้าเปลือง นี่การแสดงยามค่ำคืนมีตีกลองยาวด้วย
นี่ครับร้องรำทำเพลงล่ำลากัน งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราภาษาอะไรหัวใจ
เขาบอกว่านักกีฬา Sport Hero เนี่ยทำผลงานไป167เหรียญทองต้องพูดหน่อย
เหรอ โอ
สปอร์ต้ฮีโร่นี่เราก็ได้รับการสนับสนุนใช่ไหม
ครับ ใช่
ซัดไป167เหรียญทอง138เหรียญเงิน146เหรียญทองดง นะฮะ
ทองแดงครับ
ทองแดงนะ
นี่ครับยากวนอิมครับ
เจ้าแม่กวนอิม
อ๋อก็ไปฮะ
โอ้โห เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่ยังเล่นอีกขอโทษครับก็ไป
โอ้ เจ้าแม่กวนอิมนี่เห็นไหม
อะไรเหรอ
ดูการปิด ไฟในกระถางคบเพลิง
โอ้โห อลังการ
อลังการงานสร้าง
งานสร้าง
มองไม่รู้เรื่องแล้วครับว่าเป็นอะไรครับ
สุดยอด อ้าว
รอควันจางก่อนนะ
เหรอแล้วทำไมก็ไม่ถางหญ้าถางต้นไม้ข้างหลังครับ
มีคน เพื่อเป็นไอ้นี่ไง ความเขียวสมบูรณ์ของธรรมชาติ นี่
นี่
เห็นไหม
โอ้ย
มีไฟวิ่งด้วยโอ้โหสวยงามมากเลย
โอ้โห
นะฮะ
สวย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 
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็จบลงเรียบร้อย
จังสิเราก็ยืดไปเรื่อยๆ
นะฮะมัน
นี่ดูไฟก่อนสวยงาม
ดูพลุนะฮะ
ดูครับหมดไปหลายแสนแม้แต่แขนยังไม่ได้จับนะฮะมาต่อครับผู้ว่าครับหลังจาก
โบกอีก
โบกพอแล้วครับ
เราก็เชิดสิงโตต่อครับ
ผู้ว่าก็คว้าสิงโตมาเชิดเลย
ไม่มีอ๋อ
ไม่มีนะ
นะ
แล้วก็สปอร์ตฮีโร่เนี่ยก็บอกเส้นทางสู่ความสำเร็จของกีฬาคือโครงการนี้ดีมากนะเพราะว่าเด็กนักเรียนหรือสมมติดาวรุ่งน้องเอิร์ธเนี่ย
ใช่ฮะ ครับ
เขาได้เป็นโครงการสปอร์ตฮีโร่เนี่ยเงินเดือนแม้จะเดือนละประมาณแค่ 3,000 มันน้อยนิดสำหรับใครต่อใครแต่กับเด็กพวกนี้เนี่ย
เราถือว่าเป็นแบบ มัน
มีมูลค่าบ้างนะ
มูลค่ามันสูงไง
มูลค่าทางใจด้วย
แล้วเท่ด้วยได้เป็นเด็กในโครงการสปอร์ตฮีโร่เนี่ย นะ
เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยก็คือจะมีของแบดมินตันเนี่ยโค้ชอ๋องนะครับโค้ชอ๋องเนี่ยก็คือคุณอภิ
ครับ ฮะ
ชัยพี่อ๋องชื่ออะไรนะ
พี่อ๋องเหรอฮะ
อภิชัยธีรรัตน์สกุล
เหรอ
แกมีสามพี่น้องไงอนุภาพอนุรักษ์
ผมไม่รู้ครับ
อภิชัย นะฮะ
อภิเชษฐ์ป่ะฮะ
จำไม่ค่อยได้ครับ
อภิเชษฐ์แสนสิทธิ์ฮะ นี่
แล้วทำไมเวลาถ่ายรูปต้องมายกนิ้วโป้งครับทำไมไม่ยกนิ้วกลางครับ
ก็จะบ้ายกนิ้วกลางมันคนละสัญลักษณ์สิ นี่แล้วก็มีกกท.ปิ๊งไอเดียแข้งไทยลีกเนี่ย
ฮะ
ร่วมบู๊กีฬาแห่งชาติเลยนะ
เฮ้ยจะมานี่โอ้โหมันเอายกตัวอย่างนะ
ฮะ
ก็คือ อย่างชาลีแชปปรีหรือสุชาวนุชนุ่ม
ฮะ
รวมถึงสารัตอยู่เย็นเนี่ย
โอ้โหมานี่เป็นแม่เหล็กเลยนะ
อ๋อ
แต่ก็ต้องมีเขาเรียกว่ามี มีวิธีว่าห้ามลงเกินกี่คนกี่คนแต่ละทีมนะก็คงจะมีกันนะ
ถูกต้องคล้ายๆโอลิมปิกเกมเอ้ยนี่โอ้โหไอเดียนี่น่าไปเป็น
ก็ไอเดียเขา
ประชุมคณะกรรมการนะ
ของบิ๊กเสือเขาเลยไอเดียนี้
อ๋อเหรอฮะโอ้โห
บิ๊กเสือเป็นคน
ท่านผู้ว่านี่
ริเริ่มไอเดียมา
สุดยอดสุดยอด
ครับ
ครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้ฟุตบอลอาชีพบ้านเราปิดฤดูกาลแล้วโอ้โห
ครับ
มันก็เหงาเหมือนกันนะ
ก็เหงาว่าปิดหมดเลยก็
กำลังลุ้นแชมป์กันสนุกสนาน
เกลี้ยงเลยก็จะมีไอ น่าจะจบไปหมดแล้วมั้งครับ
ส่วนวันนี้เนี่ยก็จะเป็นวันแรกที่รายการแบดมินตันปูนยาแนวตาจระเข้
ครับ โอ้อันนี้สำคัญมากเลย
เก็บคะแนนสะสมของสปอนเซอร์เรา
เป็น ข่าวสำคัญมากเลย
นี่ครับ
โดยมีเสี่ยจุ๊บ
คุณสุภพงษ์เพชรสุดเนี่ยอยู่ไปชมไปเชียร์เดี๋ยวพิธีปิดในวันที่
ครับ
29
แกเนี่ยส่งชื่อว่าไปเชียร์แต่แกเนี่ยไปบ้างไม่ไปบ้างใช่ไหมออกมาทุกวันนะ
นะ มา แกต้องมาทุกวันแกต้องแอบมาดูหน่อยว่าป้ายเป้ยติดครบหรือเปล่า
อืม ครับ ครบไหมอะไรเงี้ย
นะฮะแล้วก็
แกหักเละเลยใช่ไหมได้ข่าว
โอ้โห มันเด็กเนี่ยมาเยอะแกชอบนะแกก็เล็งไว้เลย
มาเยอะครับ อะไร
อยากจะสนับสนุนนักกีฬาไง
เออเพราะว่าอยู่ในค่ายแบบเขามีบ้านทองหยอดบ้านอะไรอย่างนี้นะ
นะ
ก็บ้านยาแนวตาจระเข้กันเลยนะ
สั้นๆเลยบ้านจระเข้
เหรอโอ้โหแสดงว่า
จะมาดาดงยาแดวอะไรอะไรเสียเวลา
ไอเด็กค่ายนี่มันต้องเก่งมากเลย
จะ
เด็กค่ายจระเข้
บ้านจระเข้สมัยนั้นน่ะปีที่แล้วเนี่ยจัดนะ
ฮะ ครับ อืม
เป็นรายการสตาร์ไลท์บี
อ๋อ
จำกัดมือ1 ถึง 10มาแข่งขันนะฮะ
นี่ไง ดูสภาพสนามได้มาตรฐานเลย
ซึ่ง ใช่แล้วก็ดาวรุ่งน้องเอิร์ธวิทยาพงศ์กาญจนธีรวงศ์เนี่ยปีที่แล้ว
อืม ได้แชมป์
ได้ทั้งรุ่น14แล้วก็ได้รุ่น16
อืม นี่ไงคุยกันบีบอกว่าไงฮะตอนนั้น
ลีหมิงไม่สบายด้วย
แล้วตอนนั้นบีบอกว่าไงนะฮะที่ได้แชมป์เนี่ย
บีบอกนี่ดาวรุ่งของปาไอ้ของลีหมิงครับ
ลีหมิง
กำลังลงรอบชิงชนะเลิศ
อืมไม่
บีเขาบอกว่า
อะไรนะฮะ
คนไปเที่ยวปีใหม่กันหมดเหรอ
<laughs> เลยได้แชมป์
ปากอย่างเงี้ยครับ นะก็
ฮะ
ปีนั้นก็ถือว่าเขารอบชิงเนี่ยเขาก็เจอมือดีจากเชียงใหม่
โอ้ได้สปอนเซอร์เป็นวิกเตอร์ด้วยนะ
ถูกต้อง
วิกตอรี่ใช่ไหม
วิกเตอร์
วิกเตอร์นะ
สโมสรทีไทยแลนด์นะฮะ
โอ้โห
นี่ครับก็เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ นี่โค้ชอาร์ตพี่คนเล็กของสโมสรทีไทยแลนด์เป็นสามพี่น้อง
อืม โค้ชอาร์ต อ๋อชื่ออะไรฮะชื่อจริงมีไหมฮะ
อนุภาพธีรรัตน์สกุลชัย
อ๋อ
ทีย่อมาจากนามสกุลเขาธีรรัตน์สกุลชัยนะฮะ
อ๋อ แล้วกรรมการนะฮะอยู่ข้างบนนั่นนะฮะ
กรรมการเนี่ย โค้ชระดมหน้าบางช้าง
จะบ้าเหรอ
นะ
นี่ฮะมีดื่มน้ำนิดนึงเสิร์ฟครับ
ดูการเสิร์ฟครับ
เฮ้ยโอ้โหดู footwork เป็นไงเฮ้ย
ดูการสปริงขาครับดูครับจังหวะนี่ครับ
อื ม อื ม ออกครับลูกนี้
นี่ปีผ่านมาปีหนึ่งเขาแข็งแกร่งขึ้นเยอะแล้วนะครับตอนนี้แต่ว่าคู่ต่อสู้ก็ถือว่ารายการนี้เป็นมือที่ดีกว่าเขาหลายคนมาแข่งขัน
<laughs> ดีกว่าเดิมเยอะเลยฮะ โอ้โหนี่คนดูเต็มเลยนะเนี่ย
ถูกต้องถูกต้อง
คนมารอกันเต็มเลยนะฮะ
มากันเยอะมากครับ
มาเชียร์นะ
นะฮะนั่นนะครับกองเชียร์เสื้อแดงครับ
เสื้อแดงๆฮะสังเกตเสื้อแดงให้ดีนะฮะ
ครับ
เสื้อแดงนี่บางทีก็ด่าคู่ต่อสู้ก็มีนะ
นี่ คุณสิงห์กับมดเอ็กก็มาด้วยนะหลี่หมิงไม่สบายครับทุ่มพละกำลังเนี่ยร่างกายทรุดโทรมหัว
อ๋อ โอ้ มีหน้าตาเนี่ยบอกบุญไม่รับเลย
เนี่ยนี่โอ้ยนี่มีลุ้นไซส์นอก
ปกติก็บอกบุญไม่อ่ะอุ้ยโอ้โห เหรอ
ในชายาด้วยครับ
พอเด็กคนนั้นมาเก็บลูกข้างเอ้ยเองรีบแพ้เลยนะ
แม่ นี่ครับนี่มีการปั่นด้วยครับนี่ตบปั่นหน้า
อืม เออโอ้โห โอ้โห
นี่เป็นไงครับโอ้โห
มุมกล้องสวยมากเลยอ่ะ
คู่ต่อสู้กระแทกนะโอ้อ้าวเห็นไหม
แม่ลูกนี้
เขาก็พยายามจี้ไปหลังจี้ไปถึงท้ายคอร์ตนะครับ
เออ นะ
อ่ะส่วนคุณหญิงปัสมารีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมป้ายแดงเนี่ยบอกหลี่หมิงเลย
แม่ปัดแม่ปัด
ไปไม่ได้ลีคุณหลี่หมิงเดี๋ยวเอาไม้แบตไปอีกอันหนึ่งแล้วกัน
อีกแล้วเหรอเยอะแล้วแม่ปัด
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เขาเรียกกันแม่ปัดแล้ว
อ๋อเหรอ
ไม่เรียกท่านคุณหญิงแล้ว
หญิงปัดไม่ได้เหรอ
แม่ปัดแม่ปัด
เฮ้ย ไม่ใช่แม่ปลุกเหรอ
แม่ <laughs> ก็แข่งกับแม่ปุกไงนี่แม่ปัด
เหรอ
แข่งกันตอนนี้ก็เป็นนายกสมาคมอีกสมัยหนึ่ง
คุณหญิงบอก ลีหมิง เดี๋ยวมาหาคุณหญิงหน่อย SCG ใช่ไหม SCG ใช่ไหม
เออเดี๋ยวปัดด้วยนะแม่ปัดแม่ปัดแล้วก็
เดี๋ยวคุยให้
ปีนี้เนี่ยก็ได้ทำงานอย่างเต็มตัวแล้วว่าปีแล้วมาเนี่ยมาซ่อมมาซ่อมมาอะไรต่างๆใช่ไหม
เฮ้ยเหรอโอ้โห
เห็นลีหมิงพูดบ่อยปีนี้ได้แบบสร้างเต็มๆแล้ว
อ้าวเหรอ ครับส้มสร้าง
ซ่อมสร้าง
ตอนนี้มาเสริมเติมแต่ง
โอ้โหแล้ว คณะกรรมการนี่น่าจะเปิดเผยได้เร็วๆนี้นะมั้ง
ดีหมิงเนี่ยตอนแรกมาแรงมากเลย
นะ
ตอนหลังบิ๊กแปะคุณธีรชัยวุฒิธรรมมาดูชื่อแล้วเอามันออกไป
ไม่มีไปพูดอย่างนั้นเขายิ่งเจอชื่อเราต้องยิ่งเอาไว้
เลยเอาไปทำไมอะเกะกะ
ช่วยการทำงาน
ไม่ได้หลี่หมิงยุ่ง
เดี๋ยวประชุมกับบิ๊กแป๊ะเดี๋ยว
นะ
นั่นเลยพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าเลยก็
ครับ
เดี๋ยวหลี่หมิงทำอะไรตรงไหนก็ได้
ครับ
ประเด็นของนายกสมาคมเนี่ยที่ต้องการมากที่สุดคือหนึ่ง
ฮะ อ่ะ
เลขา
โอ้เลย
เป็นแม่บ้าน
คือนายก
มองตารู้ใจรู้งาน
ก็งานเยอะเพราะฉะนั้นเลขาเนี่ยต้องเป็นงานมาก
ครับ ครับ
คือต้องรู้ทุกอย่างแล้วก็ชงให้นายกคะอันนี้ต้องเป็นอย่างนี้นะคะ ตีมาทางขวาเราไปทางซ้ายนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องเป๊ะๆเลยอะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมนายกจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
บางที นายกไม่ต้องคิดละคิดแทนให้หมดเลย
ที่เซ็นเองเลยนายกไม่อยู่
นายกมาเนี่ยบางทีเอาไดผมให้เลยฮะใช่ไหม
นายกมาปุ๊บอ๋อเซ็นเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ้าวอนุมัติมา8 ล้านเนี่ย
เออไม่ต้องเซ็นแล้วค่ะ
แล้วเงินอยู่ไหนคะท่านนายกไม่ต้องถามเรื่องเงินนะ
อย่าซักเรื่องนี้สิคะ เซ็นไปเถอะ
ไม่มี บ้าเหรอก็ต้องทำเป็นระบบแล้วก็ 2ฝ่ายต่างประเทศต้องเก่ง
เออ ใช่ใช่
3ฝ่ายเทคนิคต้องดีและ4
อืม
เรื่องกีฬาอาชีพเนี่ยเป็นสำคัญละ
ใช่ ต้องปรึกษารองรุดเลย พลโทรุดแสงอุดม
ก็ท่านดูแลอยู่ไง
ดูแลกีฬาอาชีพอยู่
ท่านมาถึงท่านบอกเลย ดีมิง เออ
เหรอเฮ้ยมันเมื่อไหร่จะมาวะ นัดพี่บ่ายสองนี่มันยังไม่มาอีกเลยเนี่ยเออ
เรียนท่าน
เออ
แล้วท่านเป็นไงครับเรื่องนี้ครับจะต้องเดินได้ไง
<laughs> เดี๋ยวกันเองเคยติดคุกกันไหม <laughs> โอ้โหกำลังหน้าสิ่วหน้าขวานมาถามอย่างนี้
อ้าวผู้ว่าน่ารักรองผู้ว่าก็น่ารักอ้าวหมดเรื่องนี้ละเดี๋ยวเรารอดูอีกนิดนึงเขาบอกว่า
ครับ ฮะ
ก็ภายใน30วันคือ7มกราคมปีหน้าเนี่ยก็จะรู้เรื่องว่า
ครับ ว่า
คณะกรรมการบริหาร
ใครเป็นใครคือคณะกรรมการเท่าไหร่เหมือนหลี่หมิงบอกคือตำแหน่งหัวใจสำคัญคือตำแหน่งแม่บ้านสมาคม ว่าใครจะมานั่งในตำแหน่งเลขา
แล้วก็ทีมสตาฟทำงานเพราะว่าตอนนี้ต้องเรียนพรบชุดใหม่เนี่ย
ครับ
ของเก่าเนี่ยคณะกรรมการบริหาร18ท่านสามารถที่จะโหวตในการเลือกตั้งได้แต่อันใหม่เนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้ละ
คือหมดสิทธิ์เอาสโมสรสมาชิกอย่างเดียว
ใช้สโมสรสมาชิกล้วนๆละ
ก็ดียุติธรรมดี
แต่อยู่4ปีนะครับอ่ะเรียบร้อยไปช่วงแรกเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อ
ครับผม